แล้วก็น้องเก่งน้ำปิงไปสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้ที่backdrop ของงานเลยนะครับ งานของเรานะครับ ยาวๆต่อเนื่องกันไปเลยนะครับตอนนี้นะครับเป็นห้างปิดนะครับและงานของเรา
อ๋อมันกั้น กั้น
อย่างหลายคนแซวเพราะปกติคนจะจ้างพี่อ้ำมากกว่าแต่นี่พี่อ้ำควักเงินจ้างเรามา อืมค่าตัวเรามีลดไหมหรือว่ายังไง ก็
จริงๆก็เรียกว่า มีไม่พอก็คือ ได้เห็นว่าพี่อ้ำจะถ่ายรายการ
มันเป็นตลาดเฉย
ใช่มันเป็นตลาดขายคอนเทนต์นะครับ อยาก
ทำไม
บอกคุณแนะแนวสิ
โตขึ้นมาเราอยากเป็นอั้มพัชราภาเหรอปิง ทำไมอ่ะ
วันนี้เป็นงานที่ รับจ้างให้มาเดินตลาด
แจ้งคุณแนะแนวเพิ่ม
เดินตลาด ให้รับประทานอาหารอร่อย บวกกับพี่อั้มพัชราภามาเดินไปด้วย เป็นอาชีพ
ไปก็ทำได้ พี่ลูก
แม่อยู่ไหน
พี่ยุทธไหนคะเข้ากล้อง
เอาแม่มาเร็ว
พี่เสื้อเขียวไม่สิงนะครับ
ปาก ปากได้ปากนะเสื้อเขียวนะ
ไม่ถึงเหรอ แล้วนะ
เก็บแล้วนะ อาเก่งน้ำปิงครับ
นะครับ